เด็กงี่เง่า ยืนทื่ออยู่ได้ไม่มีมารยาท
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่องซับนะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพันเพิ่มทำความรู้จักกับครีเชอร์และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการจะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครีเชอร์เป็นเอลฟ์ประจำบ้านเช่นเดียวกับเอลฟ์ทั่วไปครับแต่มีข้อแตกต่างอยู่นิดหน่อยพอช่วงแรกๆนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าครีเชอร์เป็นหนึ่งในตัวละครที่ช่วงแรกนะครับผมหมั่นไส้เป็นอย่างมากต้องบอกอย่างนี้กันเลยแต่ก็พอเข้าใจได้อยู่แหละครับกับการกระทำของเขาครีเชอร์มีตาสีแดงกล่ำ มีขนสีขาวงอกออกจากหูเหมือนค้างคาวส่วนเรื่องความภักดีนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับครีเชอร์ภักดีต่อคนในตระกูลแบล็กเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าพวกตระกูลแบล็กจะมีประเพณีที่แปลกๆอย่างการตัดหัวเอลฟ์ที่ทำงานจนไม่ไหวและเอาไปประดับผนังบ้านก็ตามแต่ถึงยังไงครับเขายังคงภักดีอยู่ยกเว้นเพียงแค่คนคนเดียวครับนั่นก็คือซีเรียส แบล็กแต่ในทางตรงกันข้ามเขากลับสนิทเป็นอย่างมากกับเลกูลัสน้องชายของซีเรียส แบล็กและเช่นเดียวกับคนที่เกิดในตระกูลแบล็กส่วนใหญ่ครับครีเชอร์มีความเชื่อว่าพวกที่เกิดจากมักเกิลและพวกทรยศต่อสายเลือดนั้นเป็นพวกขยะน่าขยะแขยงบ่อยครั้งครับที่ปากของครีเชอร์รุนแรงเป็นอย่างมากครีเชอร์ด่ากราดไปทั่วเลยครับแม้แต่แฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่และก็รอนเพราะว่าครีเชอร์นั้นนะครับเป็นเอลฟ์สายเลือดบริสุทธิ์โดยแท้จริงเลยครับกว่าจะคุยกันได้รู้เรื่องเนี่ยต้องใช้เวลาอยู่นานเลย ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ครับเมื่อลอร์ดวอลเดอมอร์บอกกับเลกูลัสแบล็กว่าเขาต้องการเอลฟ์ประจำบ้านเลกูลัสแบล็กเลยอาสาให้ครีเชอร์โดยบอกกับครีเชอร์ว่ามันเป็นเกียรติสูงสุดที่ได้รับใช้จอมมารวอลเดอมอร์พาครีเชอร์ไปถ้ำแห่งหนึ่งครับและให้ครีเชอร์ดื่มยาพิษในอ่างให้หมดเพื่อให้เขาสามารถวางล็อกเก็ตของซาลาซาร์สลิธีรินได้สำเร็จซึ่งล็อกเก็ตอันนั้นนะครับวอลเดอมอร์ได้ทำให้มันกลายเป็นฮอร์ครักซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ครับยาพิษตัวนั้นเป็นยาพิษตัวเดียวกับที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์กินลงไปนั่นแหละครับหลังจากที่กินไปนะครับครีเชอร์ปวดท้องอย่างหนักและต้องการที่จะกินน้ำไม่นานครีเชอร์ผู้กระหายน้ำอย่างหนักจึงลงไปกินน้ำที่ทะเลสาบมันก็เต็มไปด้วยฝูงอินฟลายจำนวนมหาศาลที่ดึงเขาลงไปข้างล่างวอลเดอมอร์ที่ใช้งานครีเชอร์จนเสร็จแล้วก็ไม่สนใจและใส่ใจเขาเลยแม้แต่น้อยเพราะเขามองว่าครีเชอร์เป็นเพียงแค่สัตว์ชั้นต่ำตัวหนึ่งเท่านั้นแต่ตัวของวอลเดอมอร์เองครับไม่เคยรู้เลยครับว่าเอลฟ์สามารถหายตัวกลับไปบ้านของเขาได้ถึงแม้ว่าสถานที่นั้นพวกพ่อมดและแม่มดไม่สามารถหายตัวไปได้ก็ตาม ภายหลังเลกูลัสก็ได้พาครีเชอร์กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับและเลกูลัสเป็นคนที่ดื่มยาพิษเองและให้ครีเชอร์เปลี่ยนล็อกเก็ตสลิธีรินอันปลอมของเขาเอาไว้ในอ่างแทนส่วนอันจริงนั้นเมื่อครีเชอร์กลับไปก็รีบทำลายมันซะโดยที่ครีเชอร์ห้ามบอกเรื่องนี้กับคนในตระกูลเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรกับเขาก็ตามตลอดเวลาที่ผ่านมาหลังจากนั้นครับครีเชอร์ก็พยายามอย่างเต็มที่ครับในการทำลายล็อกเก็ตของซาลาซาร์สลิธีรินเขาพยายามมาตลอดครับแต่ก็ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะทำได้สำเร็จหลังจากนั้นครับหลังจากที่แม่ของซีเรียสตายซีเรียสก็กลายเป็นเจ้านายใหม่ของครีเชอร์แต่ไม่ว่าจะยังไงครีเชอร์ก็ยังมองว่าซีเรียสเป็นเพียงแค่พวกทรยศต่อสายเลือดเท่านั้นครีเชอร์มักจะแอบขโมยของทรงคุณค่าที่ซีเรียสชอบโยนทิ้งอยู่เสมอครับและตัวของซีเรียสเองก็ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะพูดจากับครีเชอร์ดีๆเขาทั้งดุทั้งด่าและโหดร้ายกับครีเชอร์เป็นอย่างมากต่อมาหลังจากนั้นบ้านเลขที่สิบสองกิโมเพสของตระกูลแบล็กก็กลายเป็นกองบัญชาการของภาคีนกฟีนิกซ์ครีเชอร์ก็ต้องตกอยู่ในความรับผิดชอบของพวกภาคีด้วยครับในฐานะเอลฟ์ประจำบ้านครีเชอร์ได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมากมายเลยครับแต่ถูกสั่งห้ามไม่ให้เปิดโปงเรื่องราวพวกนี้ที่ไหน อย่างไรก็ตามในเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เมื่อแฮร์รี่พอตเตอร์มาถึงกองบัญชาการพร้อมกับคนอื่นๆรวมไปถึงพวกภาคีด้วยซีเรียสสั่งให้ครีเชอร์ออกจากครัวไปครับซึ่งคำพูดนั่นแหละครับทำให้ครีเชอร์เข้าใจผิดว่าเขาสามารถออกไปข้างนอกได้เขาจึงไปหาพวกมัลฟอยครับและบอกกับเบลทริกเลสแตงและนาซิซ่ามัลฟอยเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแฮร์รี่และซีเรียสแบล็กและนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าช่วงแรกๆผมแอบหมั่นไส้อยู่หน่อยๆเลยครับภายหลังแฮร์รี่แอบใช้ผงฟูจากห้องทำงานของโดโลเรสอัมบิดเพื่อมาดูว่าซีเรียสแบล็กยังคงปลอดภัยอยู่ไหมครีเชอร์กลับเลือกที่จะโกหกว่าซีเรียสออกไปข้างนอกนั่นจึงทำให้แฮร์รี่เชื่อว่าซีเรียสถูกทรมานในกองปริศนาครับทำให้พวกแฮร์รี่จึงรีบเข้าไปช่วยซีเรียสแบล็กในกองปริศนาซึ่งอันที่จริงแล้วเปล่าเลยครับมันเป็นเพียงแค่ภาพที่โวลเดอมอร์ตั้งใจให้แฮร์รี่เห็นเท่านั้นและซีเรียสที่รู้เรื่องราวนี้เขาจึงรีบออกไปช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์ครับแต่ความเป็นจริงทั้งหมดแล้วนั่นก็คือ ครีเชอร์ทำให้บักบิ๊กบาดเจ็บครับนั่นจึงส่งผลทำให้ซีเรียสต้องขึ้นไปดูอาการของบักบิ๊กและเรื่องราวทั้งหมดนั่นเองก็ส่งผลทำให้ซีเรียสต้องตายด้วยเช่นเดียวกันครับพินัยกรรมของซีเรียสแบล็กเขายกทุกอย่างสมบัติทุกชิ้นของเขารวมทั้งครีเชอร์ด้วยให้ลูกทูนหัวของเขาอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์แต่แฮร์รี่ที่รู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดครับเขาเองก็ไม่ต้องการอยู่กับตัวที่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พ่อทูนหัวของเขาต้องตายเขาจึงสั่งให้ครีเชอร์ไปทำงานที่ครัวฮอกวอตส์พร้อมกับเอลฟ์คนอื่นๆตามคำแนะนำของอัลบัส ดัมเบิลดอร์และการที่ให้ครีเชอร์มาอยู่ที่ฮอกวอตส์นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะมีครั้งหนึ่งครับที่แฮร์รี่เคยสั่งให้ครีเชอร์และด็อบบี้แอบไล่ตามเดโกมัลฟอยซึ่งช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่แฮร์รี่สงสัยในตัวของเดโกมัลฟอยครับครีเชอร์ที่ไม่มีทางเลือกเขาจึงจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของเจ้านายของเขาและรู้ไหมครับว่าครีเชอร์เคยพูดว่ามัลฟอยสง่างามสมกับเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับจนด็อบบี้หมั่นไส้แล้วก็งัดปากไปทีหนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มาถามเรื่องราวของเลกูลัสแบล็กกับครีเชอร์ และก็เป็นอย่างที่เขาคิดครับ เลกูลัสเป็นคนที่เอาสร้อยคอของซาลาซาสลิธีรินหนึ่งในฮอร์ครักซ์ของโวลเดมอร์ออกมาได้สำเร็จ แต่เขาก็รู้ช้าเกินไปก้าวหนึ่งครับ เพราะว่ามาดังการเฟชเชอร์เขาได้ขโมยมันไปแล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์จึงบอกกับครีเชอร์ว่าให้ครีเชอร์ออกตามล่ามาดังการเฟชเชอร์กลับมาให้ได้ และเขาจะมอบสร้อยคออันปลอมให้กับครีเชอร์ ซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของเลกูลัสแบล็กแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ทำให้ครีเชอร์ต้องยอมทำตามโดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เพราะว่าครีเชอร์มีความสุขมากๆ ที่ได้รับของที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลแบล็กถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่มรดกโดยตรงเลยก็ตาม แต่มันก็คือของดูต่างหน้าของนายน้อยที่ครีเชอร์รักหมดหัวใจ นั่นจึงทำให้ครีเชอร์เปลี่ยนความคิดของตัวเองสมัยครับ เขาเริ่มจงรักภักดีต่อแฮร์รี่ และปฏิบัติของเพื่อนแฮร์รี่อย่างจริงใจ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะด่าบรรลัยเลยก็ตาม แต่อย่างน้อยครับอย่างที่เฮอร์ไมโอนี่บอกครีเชอร์เป็นเอลฟ์ที่ดีนะ ถ้าปฏิบัติต่อเขาอย่างดีและจริงใจ ในเช้าวันที่แฮร์รี่และพวกเพื่อนๆของเขานะครับกำลังบุกไปที่กระทรวง เพื่อตามหาฮอร์ครักซ์ครีเชอร์ทำอาหารให้เขาเป็นเค้กโรลและกาแฟ และครีเชอร์ก็สัญญาและบอกกับพวกเขาอีกว่ามีสเต็กรอพวกแฮร์รี่อยู่ หลังจากที่พวกเขากลับมา แต่ถึงอย่างนั้นครับ พวกแฮร์รี่ก็ไม่ได้กลับมา หลังจากที่สามารถชิงฮอร์ครักซ์ได้สำเร็จ เพราะการที่จะกลับไป สิบสอง กิโมเพสนั้น มันถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากเกินไป หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวครีเชอร์อีกเลยครับ จนกระทั่งสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งโลกเวทมนต์ในยุคนั้น โวลเดมอร์ ยกกองทัพผู้เสพความตายมาที่ฮอกวอตส์และในครั้งนี้ถือได้เลยครับว่าเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเอลฟ์ประจำบ้าน นั่นก็เพราะว่าเอลฟ์เข้าร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยครับ โดยที่มีครีเชอร์เป็นผู้นำกองทัพเอลฟ์ในศึกครั้งสุดท้าย เขาสู้เพื่อแฮร์รี่ผู้พิทักษ์เอลฟ์ประจำบ้าน และสู้เพื่อความทรงจำของเลกูลัสแบล็กชายผู้กล้าหาญ หลังจากสงครามครับก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับครีเชอร์อีกเลย ว่าเขาทำงานอยู่ที่ฮอกวอตส์หรือรับใช้พวกพอตเตอร์ รู้เพียงแค่ว่าครีเชอร์จากไปในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยอายุ หกร้อยหกสิบหก ปี เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของครีเชอร์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub กดระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ